การทำภาพ slideshow นอกจากแอปพลิเคชัน Video Show ที่ผมเคยนำเสนอแล้ว ก็จะมีแอปอื่นๆอีกมากมายที่ทำได้ รวมไปถึง inshot ก็ทำได้เช่นกัน และฟังก์ชันหลักในการทำ slideshow ก็คือการกำหนดระยะเวลาในการแสดงแต่ละภาพหรือ duration วันนี้เราไปลองทำพร้อมๆกันเลยครับ ติดตามได้เลยครับ เริ่มต้นเข้าไปที่ inshot กันเลยครับ กดที่วิดีโอ New จากนั้นเราจะสร้าง slideshow ก็ต้องไปเลือกที่ Photo นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมขอเข้าไปเลือกอัลบั้มแล้วกัน เมื่อเลือกรูปได้แล้วกดเช็คถูก ตอนนี้รูปภาพก็จะนำเข้ามาแล้วนะครับ ในที่นี้มีทั้งภาพแนวตั้งแล้วก็แนวนอนปนๆกันไป เอาละเริ่มต้นเราคงจะต้องปรับพื้นฉากก่อนนะครับ หรือ Canvas กดเข้าไป เลือกว่าเราจะใช้อัตราส่วนไหน สมมุติผมอยากจะทำลง ไอ จี แล้วกันนะ คราวนี้ก็เอาหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้น Background Background จะเอารูปเบลอนี้ดีไหม หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเอาเป็นสีสี ผมลองเลือก Gradient ดูก่อนนะครับ ผมเอา Gradient แล้วกัน แล้วก็ให้เช็คถูกสองอันนะครับ Apply to all ลองเลื่อนไปดู ทุกอันก็จะเป็นฉาก Background เดียวกันนะครับ คราวนี้ส่วนสำคัญของเรามาแล้วก็คือการกำหนด duration นั่นเอง เลื่อนมาตรงรูปนาฬิกาเนี่ยนะครับ duration กดเข้าไป ค่า default นะครับ ตั้งต้นมาให้เรา ห้า วินาที สมมติว่าผมอยากจะลดลง เหลือสัก สอง วินาที เหมือนกันเลยครับ ถ้าเรากดเช็คถูก สอง อัน ก็จะเป็น apply to all แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงช่วงรอยต่อเห็นไหมครับ เขาจะหดมาเหมือนเหมือนกันหมดเลย เป็น สอง วินาทีเหมือนกันหมด ทั้งหมดมี ห้า รูปนะครับ รวมเป็น สิบ วินาที สังเกตข้างล่างมุมขวานะครับ เล็กๆนี่ สิบ วินาที เอาใหม่ ผมบอกว่าผมจะเอารูปนี้นานหน่อย ผมก็จิ้มไปที่รูปนี้นะครับ รูปแรกนี่เลย duration เฉพาะรูปนี้นะครับ ให้เป็น ห้า วินาที รูปอื่นเราจะเป็น สอง วินาทีหมด ตอนนี้เราตั้งรูปแรกเนี่ยเป็น ห้า วินาทีแล้วกดเช็คถูกตัวเดียวนะครับ สังเกตนะครับนะ ช่วงระยะเวลาเขาอะเขาจะยาวกว่าคนอื่น อันอื่นนี่เขาก็จะ สอง วินาทีก็จะสั้นกว่า เพราะฉะนั้นวินาทีรวมมันก็จะกลายเป็น สิบสาม วินาทีนะครับ เพราะเราขยายขึ้นมา ใน รูปแรกเป็น ห้า วินาทีนั่นเอง ลองกด play ง่ายๆเลยครับ การทำ slideshow ที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เช่นการใส่เพลง กดไปที่ Music แล้วก็ Track จากนั้นเลือกเพลง ในที่นี้ ผมขอเลือกเพลง Welcome เนี่ยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ทบทวนจากเมื่อวาน เพลงยาวกว่าคลิปนะครับ เลือกเพลง Split แล้วก็ลบท่อนหลังทิ้งนะครับ แล้วก็ ในท่อนแรกเนี้ยเราก็จะ Edit ผมอาจจะลดเสียงเพลงลงเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Fade in Fade out แล้วก็เช็คถูก โอเค แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ จากนั้น text เราก็ใส่ตัวอักษรสักหน่อยแล้วกันเนาะ text เราก็พิมพ์ข้อความที่เราอยากได้นะครับ แล้วก็กดที่วงล้อสีนะครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ ที่ตัว A สองตัว เดี๋ยววิธีโหลดฟอนต์เพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติผมชอบฟอนต์นี้ ก็จัดตำแหน่งเลยครับ ผมจะเอามันคล่อมกับ รูปภาพนี้แล้วกัน เช็คถูก สังเกตนะครับที่ตัวอักษร มันก็จะมีให้เราเลือกหัวท้ายนะครับ จิ้มไปที่ส่วนหัวก่อนนะครับ ผมเลือก Video Begin จากนั้นส่วนท้ายผมเลือกไปที่ Video End สังเกตนะครับ ข้อความก็จะครอบทับกับ รูปทั้งหมดของเรา ลองเพลย์ดูครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ slideshow ของเราแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเรื่องการตกแต่งอื่นๆนะครับ พวกการใส่สติกเกอร์ ใส่ตัวอักษรอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราค่อยติดตามแบบละเอียดในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็เช็คถูก ถ้าเรายังไม่อยาก Export นะครับ ก็กด Back ไปแล้วก็ Draft ลองกลับเข้ามาดูที่วิดีโอ เห็นไหมครับ คลิปแรก สิบสาม วินาที กดเข้าไป ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม สังเกตเส้นสีข้างล่างนะครับ เส้นสีม่วงก็คือ Music นั่นเอง คือเพลงที่เราใส่เข้าไป แล้วก็เส้นสีเขียวก็คือ Text ลองกดที่ Text นะครับ ก็จะเป็นช่องสีเขียว หรือกดที่ Music ก็จะเป็นช่องสีม่วง สังเกตได้ง่ายๆเลยครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ การกำหนด duration หรือระยะเวลาในการแสดงภาพของ slideshow ของเรา ทำได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบแอปพลิเคชัน inshot นะครับ ฝากกดติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ